การนำเข้าและส่งออกโปรเจคมีอยู่ด้วยกันหลายวิธี ซึ่งผู้จัดทำได้เลือกวิธีการจัดเก็บไฟล์แบบถาวร การส่งออกโปรเจคเป็น Archive File และทั้งนี้เมื่อผู้เรียนได้พัฒนาโปรแกรมสมบูรณ์แล้ว ให้ผู้เรียนทำการส่งออกโปรเจคเป็น Archive File ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ คลิกเมนูไฟล์ Export จะปรากฏ Dialog Box Export ขึ้นมา คลิกเลือก General Archive File คลิกที่ Next คลิกเลือกโปรเจกต์ที่ต้องการจัดเก็บ ในที่นี้เป็น Hello World คลิกเลือกไฟล์ที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Browse จะปรากฏ Dialog Box Export to Archive File ขึ้นมา ทำการเลือก Directory ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์ ในที่นี้ผู้จัดทำเก็บไว้ที่ Directory D Firework Project Android Space หลังจากนั้นตั้งชื่อไฟล์ในที่นี้ผู้จัดทำตั้งชื่อว่า backup underscore hello world หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Save หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Finish หลังจากนั้นจะปรากฏ Archive File ที่มีนามสกุล .zip ไว้ที่ตำแหน่งที่กำหนด